สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรถ Honda BRV นะครับผมลูกค้าเข้ามาอัปเกรดนะผมก็คือเปลี่ยนจอแล้วก็เพิ่มกล้องรอบคันนะครับผมก็ อัปเกรดรถให้ดูล้ำสมัยขึ้นครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นหน้าตาของจอ Android นะครับ ขนาด เก้า นิ้วนะครับผมอยู่บนรถ Honda BRV นะครับเดิมๆของรถก็ อาจจะเป็นหน้าแสดงผล ฟังก์ชันอาจจะยังไม่ครบครันนะครับผม ก็เดิมๆก็ดูได้แค่กล้องมองหลังแล้วก็ฟังวิทยุนะครับ ก็หลังจากที่เปลี่ยนจอ Android ไปนะครับแล้วก็เพิ่มกล้องรอบคันนะครับผมก็ ดูล้ำสมัยขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลอง ส่วนของกล้องรอบคันก่อนนะครับก็เวลาเราเข้าเกียร์นะครับ อันนี้จะเป็นมุมมองด้านหลังนะครับผมก็สามารถดูมุมมอง สาม ดี ได้นะครับ ก็ตอนนี้ไม่มีเส้นนะฮะเราก็สามารถเพิ่มเส้นได้นะครับก็มีเส้นให้เลือก หลายรูปแบบนะครับผมนี่ จะให้ดีก็แบบมีเส้นกะระยะให้ก็จะดีมากนะครับว่าถึง เขตอันตรายแล้วนะครับสีแดง คืนไปนะครับนี่ อันนี้ก็จะตั้ง delay ไว้นะครับเวลาเรา เข้ามาที่เกียร์เดินหน้าก็จะ delay ไว้สามวินาทีนะครับผม ก็วิธีเข้าสามหกศูนย์นะครับเราก็สามารถกดจากไอคอนลอยๆตรงนี้นะครับหรือว่าตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเค ก็ตัวกล้องนะครับกล้องตัวนี้ก็สเปค หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม Full เอช ดี นะครับก็คมชัดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนกลางคืนนะครับผม ก็ดูมุมมองได้ แบบนี้เลยนะฮะนี่หน้าหลังนะครับ ซ้าย ขวานี่นะฮะหรือว่าทั้งซ้ายขวา หรือว่าจะเป็นมุมมอง สาม ดี นะครับ อันนี้จะเป็นรถ BRV นะครับผม นี่ เห็นรอบคันแบบนี้เลยนะฮะ อ่า นี่ด้านหน้านะครับ นี่ด้านหลัง ซ้ายหรือว่าขวา นี้เลยนะครับ โอเคกลับไปมุมมองสอง สอง ดี ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เราเข้าเกียร์ถอย นี่นะฮะมุมมองก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็นะครับ ตัวสเปคจอตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัวที่แรงที่สุดของทางร้านเลยนะครับก็จะเป็นแรม สิบสอง ห้าหนึ่งสอง นะครับผม ซี พี ยู สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ นะครับก็ถือว่าเร็วมากๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแอปนะครับเราก็มาลองเล่นแอปการนำทางกัน โอเค แฟชั่นไอแลนด์ นี่นะฮะการประมวลผลไวมากๆนะครับเส้นทางนี่ กดเริ่มไป
มุ่งไปทางทิศใต้ ไปตามซอยหมู่บ้านมโนรมย์ สี่
นี่ฮะ
ซอยเลียบคลองสอง สิบเก้า เข้าสู่ถนนเลียบคลองสอง
หรือว่าเราจะแบ่งสองหน้าจอก็สามารถแบ่งได้นะครับผม โหนกระแส นี่นะฮะวิธีแบ่งสองหน้าจอเราก็ มาที่รูปนี่นะฮะ กดไอคอนนี้ก่อนก็จะมาอยู่ฝั่งซ้าย อีกฝั่งหนึ่งเราเปิด Google Map ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เปิดเต็มจอได้ ระหว่างเราดูอยู่นะฮะ
ที่ไหนต้องโดนคนจ้องหน้าสักวัน
ถ้าเราเข้า ตีไฟเลี้ยวนะครับผม
เพราะว่าไปวงไหนกรรชัยใส่หมดเนี่ย
กล้องก็จะตัดมาอย่างนี้เลยแต่ว่าแอปยังทำงานอยู่นะครับผม
อ่า
นี่
เดี๋ยวป๋องยังอยู่นะเดี๋ยววันนี้มีโหนกระป๋องต่อใช่ครับมีโหนกระป๋องต่อจากป๋องเลย
เลี้ยวขวา นี่นะฮะ ก็ดีเลย์สามวินะครับหนึ่งสองสาม
อ่ากลับมาแล้วเดี๋ยวป๋องจะนั่งคุยมีเรื่องต้องคุยกันเดี๋ยวแจ็คเดอะโทสมาด้วย
ปึ๊บอ่าก็จะมาอย่างนี้เลย
อยู่ไหมล่ะเฮียเลยนะอยากจะนั่งอยู่ไหมล่ะเดี๋ยวอ่ะเฮียเลยเหรอแก้วบอก
ก็สามารถ ปรับ อี คิว Equalizer ได้นะครับผม ปรับได้สูงสุดถึง สามสิบหก band นะครับ อันนี้ก็จะเป็น standard ที่ตั้งไปนะครับผม ก็แอปสามารถโหลดเพิ่มเติมได้ใน Play Store นะครับผม ก็รองรับทุกแอปนะครับผม โอเคก็ท่านใดที่สนใจนะครับอยากอัปเกรดรถนะครับผมติดจอ Android หรือว่าเพิ่มกล้องรอบคันก็สามารถติดต่อร้านไทยคาร์ช็อปได้หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับสวัสดีครับ